เธอดิ
ช่างมัน โอเคไปละ อืม ตอนนี้เวลาตีห้าสี่สิบเก้าครับ เราขึ้นมาเลย ครับ ตอนนี้ก็ ตีห้าห้าสิบห้านาทีครับ ขึ้นถึงเขาคอด ครับฟ้าเริ่มสว่างแล้ว มีหมอกสวยด้วยนะครับ ตอนนี้เวลา หกนาฬิกาสิบหกนาทีครับ อยู่ที่ ห้าจุดสี่เก้า ห้าจุดสี่โล สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้า นี่
ปลานักเก็ตปลา นักเก็ตปลานักเก็ตปลา นักเก็ตปลา โอ้ยนักเก็ตปลานักเก็ตปลา นักเก็ตปลา ฮ่า นักเก็ต
อีลิทหญิงนะครับ
นักเก็ตปลา
ถ้าล้มไปกูจะขำนักเก็ตปลาให้ถ้ามึงล้มปุ๊บกูจะร้องเพลงนี้ให้ฟัง
นักเก็ตปลานักเก็ตเทลา น่ากลัวมากเลย
ตกไปหาเมียใหม่สบายๆ
นักเก็ตปลา
โอ้ย
อุ้ย
กูรำคาญแล้วโอ้ยอุ้ยเนี่ย ครับ เละเทะ
เคยแล้วเพราะว่าอะไรวะ
อืม
ตอนมากับพี่เล็กอะ หนูลงน้ำก่อนเขาเลย พิธีกรไม่มีล้มอยู่แล้ว
แล้วมือมันต้องยกไปด้วยอ่ะ
เอาการทรงตัวไง
จำเป็นด้วยเหรอวะ
จำเป็นดิ อ่ะ จบ เหมือนดา รองเท้าเขา ขาลงก็ได้อื่นค่ะ
ตอนนี้ แปดจุดสาม กิโลครับ เกณฑ์หกแปดสี่นะครับ current gain อยู่ที่แปดสี่เจ็ดครับ อากาศดีฝนโปรยๆ ซีดนี่คือเป็นรองพื้นหนาหรือว่าหน้าซีดจะเป็นลม
หิวข้าว พ่อกันไม่อยากวิ่งแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เหนื่อย
อ่อนแอว่ะ สวัสดีครับอย่าบอกนะขึ้นมาตั้งแต่ทีสอง
ตีสามตีสี่
ตีหนึ่ง
ค่อยค่อยค่อย
ถ่ายรูปกัน โอ้
อันนั้นอันนั้นอันนั้นนั่นอันนั้นศูนย์อพยพ
เฮ้ยทำไมทุกคน
พม่าป่ะน่ะ หนาวมันหนาว
คนที่ชักเดินกันเร็วมากเวอร์
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาม่าไข่ต้มรออยู่ครับ
ไป
สู้สู้
รถมา เออเห็นไหมจอขึ้นรอบไปเร็ว
แล้วจะหลบตรงไหนรถมา
ไหนว่ารถฝั่งนู้น
นี่เก้าร้อย
พันยังไงไปจอขึ้นไป โอ้ประสงค์ นี่รถรางครับรถราง นี่ก็ได้เปรียบหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยังไงดี ไป เอาไปสองสาวจ๊อก ไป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  ขึ้นเนินไปเลย ดู เดินเก้าร้อยกันนะครับ
เหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน
เราเป็นทีมสุดท้ายไหม
ทีมสุดท้ายแน่นอน
นี่ครับ มีอีกสองคน
อ่ะเหรอเหรอเหรอ
สองสามคน สามสี่คนมีข้างหลังมีข้างหลังอีกไงที่เราแซมมาไงกิฟ
อ๋อแก๊งนั้นแก๊งนั้น
ยังทะเลาะปะ
เรา เราต้องปิดตัวอย่างเราต้องเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการไปเป็นคนสุดท้าย
ไม่น่าเชื่อเนาะ นี่คือนี่คือหุ่นคนที่ติดถ้วย
ไปเลย
วิ่ง sub หนึ่งมาวิ่ง sub หนึ่งด้วยนะ sub หนึ่งด้วยนะ
ดูตูดซะก่อนตอนนี้
sub หนึ่งด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทำไมรีบลงอ่ะ
อิ่มแล้ว
เฮ้ย
ไม่คือเขากำลังถ่ายรูปใช่ไหม
อ่า
ผมก็กินแล้วแล้วผมก็พอลงไปผมก็จะเป็นคิวข้างล่างคิวแรกไง
ออกไปกินข้างล่างคิวแรกเขาไปกันเยอะแล้ว ไม่ทันละ
ไปไปเดี๋ยวเจอกันพ่อ
อ่า
ยังหนาว
ไม่ไปดูแลสาวๆข้างบนเลยคุณน่ะ
โอ้ย
ดีครับ
เอาตัวเองก่อนเอาตัวเองก่อนครับตอนนี้ไม่ไหวจริงๆรักครอบครัวครับ
แล้วครอบครัวบอกเขาไปดิ โอเคโอเคแล้วครอบครัว
ครอบครัวผมอยู่ไหนอะ
โห ช้านี่ออกตีหนึ่งครึ่งแล้วนะ สวัสดีครับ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  ไม่ไปวงแหวนรัชดาเขาเหรอเนี่ย
อยากจะไปอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโหเสื้อเสื้อแนวมากผมชอบมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พ่อผู้ใหญ่ทำไมถึงเพิ่งมา
มาสาย
กี่รอบแล้ว
รอบเดียว ลากลากภรรยาขึ้นมาครับ ทักเขาไปทั่วเลยครับน่ะ
พี่ช้างหนูไหวไหมลูก สบายสบาย
ไม่สบายค่ะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
นี่ก็มีขบวนใหญ่ลงมาเลยนะครับ คนมาวิ่งเยอะมากเลยวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพิ่งมาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนเรียกธงใครไปรับแทนไม่รู้นะ
ฮะมันมีส่งธงด้วยเหรอครับ ตรงนั้นเลยเหรอครับ สวัสดีครับเพื่อสวยจัง สวัสดีครับ รีบเหรอเราอ่ะ
ดีครับ
สวัสดีครับระวังระวังระวัง สวัสดีครับ
ตามหาอยู่เลยอ่ะ
เอาละครับประกาศค้นหายใช่ไหม <laughs> ยังไงเราเนี่ยมาดิ
ผู้ใหญ่บ้านหา
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นึกว่าไม่มา
สวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นไงบ้าง
สบายดี
สบายดีนะครับ ตรงนี้มั้ง ครับ ครับก็มาลานฮอครับสวัสดีครับ ธรรมะสวัสดีครับทุกท่าน ธรรมะสวัสดีครับ เพิ่งมาครับ เพิ่งมาจากเขา ฉลากสวัสดีครับ ธรรมะสวัสดีครับสวัสดีครับลุงดีไหมสวัสดีครับ เก่งครับลุงเก่ง ธงอะไรวะ
ธงผานกกกพี่ไง
มีธงด้วยเหรอ
เอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับว้ายคนสวย โอ้โหคนลุกเลยว่ะเฮีย เฮ้ยที่ตื่นเต้นนะกูหนาว สวัสดีครับ
ลงไปรับไม่เจอ
เราเนี่ยแหละ
ลงไปรับไม่เจอ
ผมขึ้นช้าไงผมขึ้นช้า
มีกางเกงในนะ ครับ
เป็นคนเป็น
อ๋ออันนี้น่ารักดูดิ
เป็นคนดีเป็นคนดี เป็นคนดีเป็นคนดีที่แปลผู้หญิง
ที่เป็นผู้หญิงผู้ชายยาว
ใช่ยาวใส่ไม่ได้
ใช่
L มั้งครับ
ประเด็นก็คือ
ไป
แก๊งการ
เรียง
ลงช้าแต่ยังไม่ลงเนี่ย
แต่ยังไม่ลงด้วย
การ มีอารมณ์มาแล้ว โอ้โหเทมมึงจะกลัวอะไรวะ
เอาไอ้เฮดล้ำ ใครใครจะปล่อยวะ
อยู่ไอ้ไว้ข้างล่างนี่ก็ได้
รถรถ
ไว้ข้างล่างนี่ก็ได้ไม่ไม่ต้องเบรกดิบก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวร่วง
มีสภาพดูสภาพนะสภาพ สภาพ
ยับเยิน
ดูน้องเทมคนสวยกูก็สภาพสภาพ
สภาพสภาพคุณวีระเทพเลยค่ะ
ขยับขยับ
นี่เป็นทางดาวฮิวนะครับ เลอะเทอะเละเทะไปหมดแล้ว
โอ้ย ไม่ได้วิ่งฝนนานแล้วเสียวอ่ะ เสียวลื่น
ไม่ค่อยมั่นใจ
ใช่แล้วมันก็แบบแล้วมันก็มีคนลื่นอ่ะ
โอ้ยยีราคี
เออมันมีคนลื่นแล้วเราก็หลบหลบน่ากลัวมาก คนใส่เสื้อกันฝนนะทำไมไม่วิ่ง
แหมทำเป็นท่าทำเป็นเสียว
หัววิ่งดีแล้วหนูก็เสียว
ขี่มันลงมาได้ไหม บอกโชเฟอร์จอดได้ไหม
นางวิ่งอะไรมาก่อนนะ
ไม่รู้ ถึงได้เรียกขนาดนี้เพราะความรักมัน ล้นเอ่อนี่เอง อะไรของคุณเนี่ยมาข้างล่าง ไปไหน อ้าวอ้าวยังไง กี่ยอดดีสองคนนี้ สี่รอบแล้วโอเคครับเอาที่พี่สบายใจแล้วครับ ไม่ต้องซ้อมเยอะ ครับก็เจอทักทายพี่ๆน้องๆครับทักทายพี่ๆน้องๆชาวเทรล อบอุ่นครับ ท่ามกลางฝนพรำ นะครับ เละเทะ ผู้ประสบภัย ฝั่งหนึ่งนะครับ
เราจะไปทางไหนดี ไม่ไม่รู้
เธอเธอก็ออกซ้ายดิออกที่เพื่อนๆเดินกันน่ะ ตอนนี้เราก็ไม่สามารถถ่ายอย่างอื่นได้นอกจากแจ๊ะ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  มันไม่มีนอกจากแจ๊ะ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
เจ๊เจ๊
โชว์สเต็ปการ downhill นะครับ
หยุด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  หยุดหยุด เละเละ เรื่องจะหัวเราะให้
ให้ทายว่าผมเจอใคร โอ้ยสวนสมบูรณ์นะครับ
อ้าวเนี่ย
สวัสดีครับเป็นไงบ้าง
กี่รอบอ่ะ
พอแล้วกลับบ้านแล้ว
ไปกับหนูกันดิ
พอแล้ว บ๊ายบายเจอกันโค้ชผมอ่ะ
อยู่บนรถค่ะ เลี้ยงหมาอยู่บนรถ
โอเคเจอกันเจอกัน สวัสดีครับพี่สัญญาโหไม่เจอตั้งนาน เจอกันทีเมื่อไหร่เนี่ยโป่งแยงหรือว่า
ยังไม่ไปนะ
ไปไหนอินทนนท์เหรอ
เวทวินเวทวิน
เวทวินผมไม่ได้ไปเวทวิน
เดี๋ยวที่หน้าไปเชียงราย
เจอกัน
เชียงรายที่หน้าเนี่ย
โอเค
มาเช็ดรองเท้าเขาก่อนโอเคขอบคุณมาก
เจอกัน สวัสดีครับเจอกันที่สวัสดีครับ
ครับผม
โหเละเทะเลยพี่สัญญา ลื่น สวัสดีครับ ยังไงสบายดีไม่เจอกันตั้งนาน
ผมไปเกษียณแล้วครับ
ดีครับ ธรรมะสวัสดีครับ